สวัสดีครับ ผมอุ้มโตต้าโคราช 1988 โปรโมชั่นนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับนำเสนอรถ Fortuner นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 คันนะครับ แต่งแต่ละคันหลากสไตล์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะเริ่มรีวิวจากคันแรกเลยก่อนแล้วกันนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นตัวเริ่มต้นของ Fortuner นะครับ จะมีการตกแต่งในส่วนของฝากระโปรงลายเคปลาคาร์บอนนะครับ แล้วก็คันนี้พิเศษนะครับ ก็ได้มีการใส่ในส่วนของโช้ค Profender ให้ด้วยนะครับ เป็นแบบ monotube นะครับ ยังสามารถปรับตั้งระดับได้นะครับ 8 ระดับนะครับ ครับผม โช้ค Profender monotube นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว OEM ตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะปรับได้ 8 ระดับ เริ่มต้นที่ standard นะครับ ระดับ 4 ระดับ 4 ก็คือเป็นโหมด หนึบๆตาม ขับตามธรรมดานะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากมีการขับรถเร็วขับอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถปรับระดับเพิ่มได้นะครับ ตัวในส่วนของโช้ค Profender นะครับ ครับผมนุ่มและหนึบครับ ตัวนี้ตกแต่งก็คือใส่ทั้ง 4 ต้นเลยนะครับ เป็นแบบ sub tank หมดเลยนะครับ ช่วยเรื่องระบายความร้อนนะครับ การสั่นสะเทือนนะครับ รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะครับ ตัวนี้ก็คือเวลาขับก็คือจะได้ความนุ่มนวลแล้วก็หนึบนะครับ ตกแต่งให้ฟรีเลยครับคันนี้ ครับ ซื้อ Fortuner วันนี้ก็คือแถมตัวโช้ค Profender OEM 2.5 นะครับ ตัวนี้มูลค่าก็ปาไปเกือบ 50,000 60,000 แล้วครับผม ครับผม ก็เดี๋ยวผมพาชมคันที่ 2 แล้วกันนะครับ คันที่ 2 คันนี้ก็คือจะมีการแปลงในส่วนของท้ายนะครับ เป็น รีเจนเดอร์ นะครับ แล้วก็แปลงในส่วนของชิ้นหน้า นะครับ ในราคาเริ่มต้นตัวล้านกว่าบาทนะครับ 1.3 ล้าน ครับ ชิ้นหน้าแปลงด้านหน้าก็คือจะมีเปลี่ยนไฟหน้าเป็นแบบ รีเจนเดอร์ นะครับ สวยงามครับ ติดในส่วนของโลโก้ รีเจนเดอร์ เพิ่มให้ด้วยนะครับ สีเทาดำก็ดู ดุดีครับ ถัดมานะครับ คันสีขาวคันนี้ก็ เปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้านะครับ แต่ลูกค้าชอบในส่วนของดีไซน์ของไฟตัว G นะครับ ก็คือบอกว่าตัวมันจะมี daylight ตัวนี้นะครับ ก็คือ สวยงาม ครับ เพิ่มในส่วนของการ wrap หลังคามาด้วยนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ โอเคครับผม คันนี้แปลงหน้าแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของล้อแม็กเป็นขอบ 20 นะครับ ลาย รีเจนเดอร์ นะครับ สวยงามลงตัวนะครับ แต่ละคันก็คือ 3 แบบ 3 สไตล์นะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ผมขอฝากช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับผมสนใจรุ่นไหนสอบถามมาได้นะครับ ทางอุ้มโตโยต้าโคราช1988 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner นะครับ Revo ก็จะมีการเปิดตัวใหม่เช่นเดียวกันนะครับ จะมีในส่วนของตัว 2.8 นะครับ เป็นตัว GR นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ ส่วน Fortuner ก็คือจะมีเพิ่มในส่วนของรุ่น High Performance มานะครับ ตัวท็อปสุดตัวบนสุดนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือจะเปลี่ยนในส่วนของโช้คโมโนทูบมาจากโรงงานนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าดูว่ามันงบสูงไปก็สามารถ แจ้งมาได้นะครับ เดี๋ยวผมดูให้เป็นพิเศษนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าทักมาได้หรือว่าได้เบอร์มาจากทางช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวผมดูเป็นกรณีพิเศษให้เลยนะครับ รบกวนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ